ไม่น่าเชื่อว่าจะมีโอเอซิสกลางทะเลทรายแบบนี้อยู่ที่ประเทศจีนด้วย แถมยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮอตที่ต้องลองมาให้ได้สักครั้ง นี่คือทะเลสาบจันเสี้ยว หรือเย่ว์หยาเฉวียน แหล่งน้ำรูปทรงคล้ายพระจันทร์เสี้ยวท่ามกลางทะเลทรายหมิงซาซานตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของจีน ห่างจากเมืองตุนหวงมณฑลกานซูเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งของทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวแห่งนี้คือทิศทางกระแสลมที่ไม่เคยพัดลงด้านล่างเลย แต่กลับพัดขึ้นด้านบนอยู่เสมอ แม้จะถูกล้อมรอบไปด้วยเนินทรายสูงๆก็ตามเนี่ยฮะโดยเหตุนี้นี่นะครับทำให้ยังคงความสวยงามของสระน้ำไว้ได้ ไม่มีทรายลงมาทับถมจนหายไป กิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่คือการขี่อูฐนี่แหละฮะมาถึงทะเลทรายทั้งทีใครไม่เคยขี่อูฐผมแนะนำเลยนะ ความมหัศจรรย์ยังไม่หมดเท่านี้ ถ้าเรายืนอยู่บริเวณพื้นที่ราบระหว่างเนินทรายแห่งนี้นะฮะเมื่อมีลมพัดผ่านจะมีปรากฏการณ์เสียงหวีดหวิวแปลกออกมาให้ได้ยินเสียงอีกด้วยนะฮะใครที่อยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไง ก็ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองกับทัวร์ Quality Express เราได้นะครับเลือกเที่ยวกับทัวร์เราท่านรับไปเลยฟรีประกันสุขภาพและอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดถึง 3 ล้านบาทเลยนะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ